ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ